ซึ่งกว่าที่จะไปถึงคนท้ายๆบางครั้งมันไปไม่ถึงนะครับ ก็ต้องขออภัยแต่นี่ก็ไม่ทำละฮะเพราะฉะนั้นโดยรวมก็คือพยายามใช้ข้อมูลของเราที่มีเป็นตัวตนของเราแค่นั้นเองก็จะดีที่สุด ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ใช้แล้วครับพวกเซิร์ชนะครับงงนะแต่ก็เป็นกำลังใจให้กันมันอยู่ที่ระบบหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะก็รู้สึกว่าเป็นไข่ต้มทำต่อไปผมก็พยายามทำอยู่ก็ยังกินไข่ต้มทุกวันไม่รู้เป็นไรเหมือนกันงง เฉพาะคลิปอย่างเดียว แต่คลิปก็ต้องทำเหมือนกัน แต่ทำควบคู่กันไปทั้งสองอย่างนะครับ ความสำเร็จมันจะเกิดไวขึ้น แต่ถ้าท่านทำอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยความสำเร็จจะช้านะครับมีความสุขในการที่จะสร้างรายได้ ได้ทักทายกับเพื่อนๆ ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับที่เข้ามาทักทายพูดคุยสติ๊กเกอร์เอฟเฟกต์อะไรต่างๆไม่ใช่สักอย่างเสียงเพลงอะไรก็ระมัดระวังกันแล้วกัน เพลงบางเพลงก็เป็นเพลงลิขสิทธิ์แต่ก่อนก็เป็นเสียงเพลงต้นฉบับ แต่ย้อนกลับมาใช้อีกทีว่าเราไปก๊อปปี้หรือไปเอาข้อมูลจากที่อื่นมาแล้วเอามาตัดต่อมาใช้เนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ มีคุณภาพหรือข้อมูล หลายท่าน ที่ผ่านการสร้างรายได้แล้วก็คงต้องพยายามทำยังไงให้ได้เหรียญเยอะๆนะส่วนท่านที่กำลัง ทักทายไม่ทั่วถึงนะครับบอกตรงว่าเยอะ นะฮะแต่ก็พยายามไปปฏิสัมพันธ์ทักทายเพราะว่าการที่เข้าไปทักทายแต่ละท่านเนี่ยผมต้องเข้าไปโปรไฟล์ท่านที่เราจะเป็นครีเอเตอร์ที่ดีหรือสร้างรายได้ดีๆได้นะครับเพื่อนนี่สำคัญนะครับ การที่เราไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆไปทักทายไปเยี่ยม คนอื่นเขาใช้ยังเห็นเป็นไรแต่ผมใช้ทำไมผมโดนแต่ก็ตอบไม่ได้เพราะ AI ไปแล้วครับเนาะการรับเพื่อนใหม่บางครั้งก็ลำบากเหมือนกันนะลำบากเหมือนกันแต่ก็จะพยายามจะให้ผ่านการสร้างรายได้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้ นะครับก็ขยันอดทนนะครับแล้วก็ทำทุกวันนะครับเดี๋ยวความสำเร็จมาเราก็ต้อง ปฏิบัติตามนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะลบทิ้งหมดแหละครับผมเวลาเขาเตือนมานะผมก็จะลบทิ้ง นะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจนะฮะให้กับทุกคนสติ๊กเกอร์เอฟเฟกต์อะไรต่างๆไม่ใช่สักอย่างเสียงเพลงอะไรก็ระมัดระวังกันแล้วกันเพลงบางเพลงก็เป็นเพลงลิขสิทธิ์แต่ก่อนก็เป็นเสียงเพลงต้นฉบับแต่ย้อนกลับมาใช้อีกทีซึ่งแต่ก่อนนี่ผมก็จะทำแค่คลิปอย่างเดียวไม่ค่อยปฏิสัมพันธ์แต้มไม่ขึ้นเลยครับ แต่ตอนนี้ผมก็แบ่งคือทำคลิปด้วยแล้วก็ปฏิสัมพันธ์ด้วยนะครับเนาะการรับเพื่อนใหม่บางครั้งก็ลำบากเหมือนกันนะลำบากเหมือนกันแต่ก็จะพยายามไปต้มนั่นแหละ <laughs> ไม่เป็นไรครับก็อิ่มดีอร่อยด้วยเนาะเราคิดบวกนะครับ ส่วนโปรแกรมโบนัสก็ใช้ได้นะครับทุกท่านพยายามหารูปภาพที่ถูก ปิดกั้นได้ตรงนี้นะครับซึ่งผมก็เคยทำมานะครับแต่ต้มนั่นแหละ <laughs> ไม่เป็นไรครับก็อิ่มดีอร่อยด้วยเนาะเราคิดบวกนะครับ ส่วนโปรแกรมโบนัสก็ใช้ได้นะครับทุกท่านพยายามหารูปภาพว่าเราไปก๊อปปี้หรือไปเอาข้อมูลจากที่อื่นมาแล้วเอามาตัดต่อมาใช้เนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ มีคุณภาพหรือข้อมูล ก็แล้วกันที่ได้ทานไข่ต้มทุกวันเหมือนกับผมหน้าผมก็จะกลมแป๋วอยู่ละไข่ต้มทุกวันช่วงนี้ นะแต่ก็สู้ต่อไปไข่ต้ม หลายๆท่านก็คงคล้ายๆกันครับช่วงนี้ทานแต่ไข่ต้มเยอะมาก โดยเฉพาะโฆษณาสตรีมเนาะผมก็มีแต่ ไอ เหรียญจะวิ่งได้ดีครับเพราะฉะนั้นก็พยายามทำให้มันต่อเนื่องทำให้เยอะๆก็เป็นสิ่งดีส่วนโฆษณาสตรีมก็ ไข่ต้ม หลายๆท่านก็คงคล้ายๆกันครับช่วงนี้ทานแต่ไข่ต้มเยอะมาก โดยเฉพาะโฆษณาสตรีมเนาะผมก็มีแต่เราพยายามใช้ตัวตนของเราใช้สิ่งที่เรามีอยู่นี่แหละทุกอย่างใช้ของเราทั้งหมดจากเราจะปลอดภัยแล้วก็จะเป็นคลิปที่มีคุณภาพ หากว่าเราไปก๊อปปี้หรือไปเอาข้อมูลจากที่อื่นมาแล้วเอามาตัดต่อมาใช้เนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ มีคุณภาพหรือข้อมูล เราพยายามใช้ตัวตนของเราใช้สิ่งที่เรามีอยู่นี่แหละทุกอย่างใช้ของเราทั้งหมดจากเราจะปลอดภัยแล้วก็จะเป็นคลิปที่มีคุณภาพ ซึ่งแต่ก่อนนี่ผมก็จะทำแค่คลิปอย่างเดียวไม่ค่อยปฏิสัมพันธ์แต้มไม่ขึ้นเลยครับ แต่ตอนนี้ผมก็แบ่งคือทำคลิปด้วยแล้วก็ปฏิสัมพันธ์ด้วยภาพ ข้อความนะครับมาเขียนมาทักทายมาลงให้บ่อยๆนะครับซึ่งโปรแกรมโบนัสรู้สึกว่าเขาจะสนับสนุนเนาะเขาจะเครื่องมือต่างๆบางครั้งมันเป็นเครื่องมือที่เขาไม่สนับสนุนกันที่ได้ทานไข่ต้มทุกวันเหมือนกับผมหน้าผมก็จะกลมแป๋วอยู่ละไข่ต้มทุกวันช่วงนี้ นะแต่ก็สู้ต่อไปถูก ปิดกั้นได้ตรงนี้นะครับซึ่งผมก็เคยทำมานะครับสติ๊กเกอร์เอฟเฟกต์อะไรต่างๆไม่ใช่สักอย่างเสียงเพลงอะไรก็ระมัดระวังกันแล้วกันเพลงบางเพลงก็เป็นเพลงลิขสิทธิ์แต่ก่อนก็เป็นเสียงเพลงต้นฉบับแต่ย้อนกลับมาใช้อีกที ทักทายไม่ทั่วถึงนะครับบอกตรงว่าเยอะ นะฮะแต่ก็พยายามไปปฏิสัมพันธ์ทักทายเพราะว่าการที่เข้าไปทักทายแต่ละท่านเนี่ยผมต้องเข้าไปโปรไฟล์ท่านก็ได้เอง นะครับส่วนผมก็ผ่านการสร้างรายได้แล้วช่วงนี้ก็ทานแต่ที่ถูก ปิดกั้นได้ตรงนี้นะครับซึ่งผมก็เคยทำมานะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายยามเช้าวันหยุดครับผม ก็เช่นเคยนะครับ หลายๆท่านเนาะวันหยุดครับเนาะการรับเพื่อนใหม่บางครั้งก็ลำบากเหมือนกันนะลำบากเหมือนกันแต่ก็จะพยายาม ไอ เหรียญจะวิ่งได้ดีครับเพราะฉะนั้นก็พยายามทำให้มันต่อเนื่องทำให้เยอะๆก็เป็นสิ่งดีส่วนโฆษณาสตรีมก็ โดนเหมือนกันนะครับก็ต้องเช็คให้ดี บางครั้งที่ขึ้นมาเสียงเพลงต้นฉบับนะแต่เราไปใช้ก็โดนเตือนเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ ต้องตรวจสอบต้องให้ท่านทักมาอีกนะครับเราก็จะเป็นเพื่อนกันก็ยินดีเป็นเพื่อนกับทุกท่านนะครับ และอีกอันหนึ่งคือตอนนี้เพื่อนผมก็ 7-8 พันแล้วครับเยอะก็ทำภารกิจอะไรต่างๆนะครับเสร็จภารกิจเราก็มา สร้างรายได้ <laughs> ในนาม creator ของทาง Facebook นะครับซึ่งหลายคนเท่าที่ผมไปเจอก็ไข่ต้มทั้งนั้น นะไข่ต้มทั้งนั้นก็ลุ้นกันต่อไปครับก็พยายามกันต่อไป นะผมก็มาทำหน้าที่ในฐานะที่ว่าเราไป Copy หรือไปเอาข้อมูลจากที่อื่นมาแล้วเอามาตัดต่อมาใช้เนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่มีคุณภาพหรือข้อมูล ทักทายไม่ทั่วถึงนะครับบอกตรงว่าเยอะ นะฮะแต่ก็พยายามไปปฏิสัมพันธ์ทักทายเพราะว่าการที่เข้าไปทักทายแต่ละท่านเนี่ยผมต้องเข้าไปโปรไฟล์ท่านหยุดก็ทำภารกิจอะไรต่างๆนะครับเสร็จภารกิจเราก็มา สร้างรายได้ <laughs> ในนาม creator ของทาง Facebook นะครับซึ่งครับเนาะการรับเพื่อนใหม่บางครั้งก็ลำบากเหมือนกันนะลำบากเหมือนกันแต่ก็จะพยายามที่ถูก ปิดกั้นได้ตรงนี้นะครับซึ่งผมก็เคยทำมานะครับแต่ทำต่อไปผมก็พยายามทำอยู่ก็ยังกินไข่ต้มทุกวันไม่รู้เป็นไรเหมือนกันงง ไอ เหรียญจะวิ่งได้ดีครับเพราะฉะนั้นก็พยายามทำให้มันต่อเนื่องทำให้เยอะๆก็เป็นสิ่งดีส่วนโฆษณา stream ก็ เอาเครื่องมือของทางเฟซที่เขามีให้มาใช้แล้วก็อาจจะผิดพลาดไปก็ถูกเตือนเหมือนกันเมื่อวาน นะทุกท่านก็ต้อง ระมัดระวังต้องดูด้วยนะก็ทำภารกิจอะไรต่างๆนะครับเสร็จภารกิจแล้วก็มา สร้างรายได้ <laughs> ในนาม creator ของทาง Facebook นะครับซึ่งตอนนี้ก็ไม่ทำแล้วนะเพราะฉะนั้นโดยรวมก็คือพยายามใช้ข้อมูลของเราที่มีเป็นตัวตนของเราแค่นั้นเองก็จะดีที่สุดซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ใช้แล้วครับพวก นะครับงงนะแต่ก็เป็นกำลังใจให้กันมันอยู่ที่ระบบหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะก็รู้สึกว่าเป็นไข่ต้ม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายยามเช้าวันหยุดครับผม ก็เช่นเคยนะครับ ก็หลายๆท่านเนาะวันหยุดครับเนาะการรับเพื่อนใหม่บางครั้งก็ลำบากเหมือนกันนะลำบากเหมือนกันแต่ก็จะพยายามว่าเราไป Copy หรือไปเอาข้อมูลจากที่อื่นมาแล้วเอามาตัดต่อมาใช้เนี่ยอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่มีคุณภาพหรือข้อมูล ไข่ต้ม <laughs> หลายๆท่านก็คงคล้ายๆกันครับช่วงนี้ทานแต่ไข่ต้มเยอะมาก โดยเฉพาะโฆษณา stream เนาะผมก็มีแต่ก็รู้สึกว่า มาได้ดีตรงนี้นะครับทุกท่านก็ลองเอาไป พยายามจะให้ผ่านการสร้างรายได้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้ นะครับก็ขยันอดทนนะครับแล้วก็ทำทุกวันนะครับเดี๋ยวความสำเร็จมาพยายามจะให้ผ่านการสร้างรายได้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้ นะครับก็ขยันอดทนนะครับแล้วก็ทำทุกวันนะครับเดี๋ยวความสำเร็จมาให้ท่านทักมาอีกนะครับเราก็จะเป็นเพื่อนกันก็ยินดีเป็นเพื่อนกับทุกท่านนะครับ และอีกอันหนึ่งคือตอนนี้เพื่อนผมก็ 7-8 พันแล้วครับเยอะนะครับมีความสุขในการที่จะสร้างรายได้ ได้ทักทายกับเพื่อนๆ ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับที่เข้ามาทักทายพูดคุย คนอื่นเขาใช้ยังเห็นเป็นไรแต่ผมใช้ทำไมผมโดน แต่ก็ตอบไม่ได้เพราะ AI เป็นนะครับมีความสุขในการที่จะสร้างรายได้ ได้ทักทายกับเพื่อนๆ ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ทุกคนนะครับที่เข้ามาทักทายพูดคุย ไอ เหรียญจะวิ่งได้ดีครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามทำให้มันต่อเนื่องทำให้เยอะๆก็เป็นสิ่งดี ส่วนโฆษณา stream ก็ สนับสนุนให้เราใช้หรอก แต่เขาสนับสนุนให้กับคนที่เขาไม่ได้เปิดโหมดมืออาชีพใช้อะครับ เป็นบุคคลทั่วไปครับ แต่เราอาจจะเข้าใจว่าเขาให้เครื่องมือมา ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทักทายยามเช้าวันหยุดครับผม ก็